สวยไหมคะ ไม่ได้หมายถึงเหินฟ้านะคะ หมายถึงบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน บ้านที่มาแรงที่สุดตอนนี้ของจังหวัดตรังเลยนะคะ บ้านโครงการ The Space ค่ะ บ้านธรรมดาที่ไม่ธรรมดา แต่ว่าจะไม่ธรรมดายังไงตามเหินฟ้ามาดูเลยค่ะ เดี๋ยวเหินฟ้าจะพาทุกคนมาดูด้านนอกของบ้านกันก่อนเลยนะคะ มาดูตรงนี้ก่อนเลย คือเขามีบริการจัดสวนใดๆให้ด้วยนี่สวยงามมาก พื้นที่ตรงนี้นะคะ ถ้า 84 ตารางวานะคะ ก็จะกั้นตรงพื้นต้นไม้สีเขียวด้านนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น 112 ตารางวา ก็จะเป็นตรงกำแพงกั้นแนวยาวด้านนู้นนะคะ และในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะก็กว้างขวางมากๆ สามารถจอดได้ 2-4 คันเลยค่ะทุกคน ประตูเขาไฮโซมากเลยค่ะ เป็นระบบ digital door lock นะคะ และบอกได้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเหินฟ้าอยู่ข้างนอก แล้วเพื่อนมาบ้าน สามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้เลยเปิดประตูให้เพื่อนเข้าไปลงเลยได้เลยจ้ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับห้องโถงนะคะ ที่โล่งโปร่งสบายมากๆ พร้อมกับทางโครงการนะคะ ก็ได้มีกระจกบานใหญ่มาให้เราเนี่ยสามารถมองออกไปเห็นสวนด้านนอกแบบนี้เลยค่ะ โครงการ The Space นะคะทำเลที่ตั้งดีมากๆเลยค่ะ ตั้งอยู่บนถนนจริงจิตอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ เรียกว่าใจกลางเมืองมากๆเลย ตรังนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้นะคะที่กำลัง fever มากๆ ก็ต้องเป็นเกาะกระดานเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดของโลก เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักโครงการ The Space ไปพร้อม ๆ กันค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แล้วที่เก๋มากๆเลยมาทางนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีโซน island นะคะ ดูหรูหราไฮโซแบบนี้นะคะ รวมถึงครัวฝรั่งไว้ให้เราทำอาหารเบาๆ และที่ชอบมากๆเลยทุกคนดูตรงนี้นะคะ จริงๆเราสามารถที่จะ built-in เป็นบาร์ได้ด้วยนะคะ เป็นบาร์แบบจิบค็อกเทลอะไรเก๋ๆแบบ ตรงนี้ค่ะมันทำให้เหินฟ้ารู้สึกว่าเราสามารถที่จะมี activity มีปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้านได้ ยืนทำอาหารไปสามารถคุยกับเพื่อนๆที่มานั่งดินเนอร์อยู่ตรงนี้ได้ด้วย แต่สำหรับคนที่ชอบทำอาหารมากๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขามีครัวไทยไว้ด้วยนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีประตูกั้นไว้เรียบร้อย ไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นรบกวน แถมที่ชอบมากๆนะคะ เขาจะทำกระจกกั้นเอาไว้ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนด้านในบ้านด้วยค่ะ ถัดมาจากครัวฝรั่งนะคะ เราก็จะมาเจอกับห้องห้องหนึ่งเดี๋ยวเหินฟ้าพาไปดูค่ะ ห้องนี้นะคะก็เหมือนห้องอเนกประสงค์นะคะ อยู่ชั้นหนึ่งของบ้านนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีผู้ใหญ่นะคะ ผู้สูงวัยสูงอายุแบบนี้ค่ะ อยู่ห้องนี้ก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ หรือจะต่อเติมเป็นห้องทำงานแบบนี้ หรือว่าจะเป็นห้องเอาไว้ไลฟ์สดก็ได้เลยค่ะ แล้วที่เก๋มากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีความโล่งโปร่งสบายทุกห้องจริงๆ เพราะว่ามีโซนกระจกแล้วติดกับสวนด้านนอกแบบนี้เลยเผื่อเราทำงานเครียดๆก็สามารถที่จะออกไปผ่อนคลายด้านนอกได้เลยค่ะ ใกล้ห้องอเนกประสงค์นะคะ ก็จะมีห้องน้ำไว้ให้ด้วย แต่เดี๋ยวเหินฟ้าจะขออนุญาตไปพูดรายละเอียดเกี่ยวกับห้องน้ำด้านบนทีเดียวเลยไปค่ะ แต่ก่อนจะขึ้นด้านบนนะคะ เหินฟ้ารู้สึกเซอร์ไพรส์กับห้องนี้มาก อยากรู้มากเลยเป็นห้องอะไร เพราะจริงๆแล้วตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่โล่งซึ่งทางโครงการนะคะได้กั้นห้องเอาไว้เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับใครที่อยากมีห้องเพิ่มก็สามารถทำแบบอย่างตามนี้ได้เลยเข้ามาดูกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะเอาไว้เป็นห้องรับแขกก็ได้ หรือจะเอาไว้เป็นห้องแบบ home theater ไว้ทำกิจกรรม หรือใครที่กำลังมี baby คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกั้นห้องไว้เอาแบบเลี้ยง baby ได้นะคะ รวมไปถึงที่ชอบมากๆเลยเนี่ยสังเกตเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ทุกห้องถูกออกแบบให้โล่งและโปร่งถ้าเกิดนั่งมุมนี้ ก็สามารถที่จะมองออกไปเห็นดังห้องรับแขกมองออกไปเห็นสวนด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เมื่อสักครู่เดินขึ้นบันไดมาเนี่ยสังเกตได้ว่าบันไดเขาดีมากๆนะคะ ขั้นบันไดเนี่ยเดินสบายเพราะว่ากว้างนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากๆ และในส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกกั้นแล้วไม่ได้เป็นกระจกธรรมดานะคะเพราะเปิดออกไปด้านนอกทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาคือว้าวมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นห้อง walk-in closet นะคะ ซึ่งถูกใจเหินฟ้ามากๆเลยดูฝั่งทางนี้นะคะ กระจกบานใหญ่เอาไว้แต่งหน้าสวยๆ ส่วนมาทางนี้นะคะ ตู้ค่ะ ใส่เสื้อผ้าได้แบบจุใจมากๆทุกคนนี่ดูเลย ดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้เป็นห้อง walk-in closet นะคะ ก็สามารถดีไซน์เป็นห้องพระหรือจะดีไซน์เป็นห้องทำงานเก๋ๆก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะ มีห้องสุดว้าวจะให้ดู และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆ สามารถวางเตียงได้มากกว่า 6 ฟุต แถมยังมีพื้นที่เหลือๆ และที่ชอบมากๆ บ้านหลังนี้อย่างที่บอกเลย โปร่งโล่งสบายทุกห้อง ดูกระจกบานใหญ่ด้านนี้สิคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าอยู่บ้านนี้จะอึดอัด เพราะมันโล่งโปร่งสบายจริงๆค่ะทุกคน มาดูด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้นะคะ ทางบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ได้กั้นห้องไว้ให้ดูนะคะ เป็น2โซนด้วยกันก็คือถ้าโซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำโซนฝั่งนี้ก็จะแบบแอบเป็นตู้เสื้อผ้าเก๋ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำในห้องใหญ่นี้นะคะ แยกเป็น2ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องส้วมนะคะ แบบนี้ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆ และที่ชอบมากๆด้านนี้ค่ะทุกคน อ่างล้างหน้าแล้วกระจกบานใหญ่เหมาะกับ สาวๆที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วก็มันรับแสงค่ะทุกคนจะสังเกตได้ว่าห้องน้ำทุกห้องนะคะ จะมีการทำกระจกเอาไว้ เพื่อให้สามารถเปิดออกไปให้ระบายอากาศได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญห้องน้ำของเขาทุกห้องนะคะ มีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยรวมไปถึงสุขภัณฑ์ต่างๆที่ใช้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำที่มีคุณภาพมากๆ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เห็นประตูทางด้านนี้ไหมคะ เขามีระเบียงสวยๆ เอาไว้ให้เราเนี่ยออกไปรับลมหรือว่า ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ ระเบียงของห้องด้านนี้นะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะแบบตั้งโต๊ะไว้เอาไว้จิบกาแฟ หรือว่านั่งรับลมชมวิวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแบ่งโซนเป็นทางด้านนู้นนะคะ ที่มีสวนไว้ปลูกต้นไม้ก็เก๋ดีนะคะ บอกเลยว่าห้องนี้จะต้องถูกใจเด็กๆอย่างแน่นอนทำไมน่ะเหรอคะ ตามมาดูสิคะ นี่เป็นยังไงคะทุกคน สีชมพูฟรุ้งฟริ้งมาก เหมาะสำหรับใครที่กำลังจะมีลูกสาวนะคะ ดูสิคะ แล้วดูเตียงตรงนี้ทุกคนดิฉันอยากมูฟไปวัยเด็กมาก ในส่วนของกระจกตรงนี้นะคะ รวมถึงเคาน์เตอร์นะคะ บ้านตัวอย่างเขาก็ดีไซน์ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ ทุกห้องนะคะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ 3 แล้วนะคะ แต่จะเป็นห้องอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็อาจจะตกแต่งไว้เป็นห้องสำหรับลูกชายแบบที่ทางโครงการทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเตียงนะคะ จริงๆเตียงเนี่ยตรงนี้ทางโครงการใส่ไว้ 5 ฟุต แต่สามารถใส่ได้ถึง 6 ฟุตนะคะ เพราะยังมีพื้นที่เหลือๆให้อีก แล้วห้องด้านนี้ก็ยังมีกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยโล่งโปร่งสบายแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับโครงการ THE SPACE บ้านธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ใครที่กำลังมองหาบ้านที่คุ้มค่าอยู่ใจกลางเมือง และตอบโจทย์ 3 Generation เหินฟ้าแนะนำ THE SPACE เลยค่ะ และบอกเลยนะคะว่าจองวันนี้นะคะ ฟรีสิทธิประโยชน์มากมายโปรโมชั่นเด็ดมาก รับฟรีครัวไทย เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ แทงน้ำ ฟรีค่าส่วนกลางสระว่ายน้ำและคลับเฮาส์ใช้บริการฟรี 2 ปี ห้องพักปีละ 6 ครั้งภายใน 2 ปีด้วยค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ต้องรีบจองเลยนะคะ ย้ำว่าตอนนี้โปรโมชั่นเด็ดมากๆ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ คลิปนี้เหินฟ้าต้องไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเหินฟ้าจะมีอะไรดีๆมาฝากอีก หรือจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เหินฟ้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย